อ้าวยายโอ้ยเฮ็ดหยังน่ะ สิปีนกกกล้วยเฮ็ดหยังน่ะ ลงมาลงมา เอาเอาเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเพิ่นเฮ็ด
อัน
เบิ่ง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 
ข่อยสิปีนต้นกล้วยไปเต้น เพราะว่าข่อยเห็นเขาเต้นเทิงต้นไม้อะเขาได้ยอดวิวเป็นล้าน โอ้ยเจ้าบ่เบิ่งสังขารเจ้าของบ่ เจ้าอย่าไปหาอันอัน เฮ็ดไปทั่ว เป็นหยังมามันยากได เจ้าสิไปขึ้นให้หยังเทิงต้นยอดกล้วยน่ะ โอ้ยเศร้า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 อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เฮ้ยข้อยบ่เชื่อเจ้าดอก อย่ามาหาอัน นั่นเด้อ เอายายอุ้ย ไปไสล่ะ ไปไสน้อนี่น้อ เอาไปนอนหยังในกอกล้วยน่ะ
คุณหมอคะ คุณหมอคะ หนู นอนไม่ค่อยจะหลับ กระส่ายกระสับ ยายวาลีเอิ้นคุณหมอให้ข้อยแหน่ ว่าละตัวว่าละบ่เชื่อโอ้ยน้อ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 